ทางด้านโรม่ายักษ์ใหญ่ในศึกกันโซเซเรียอาอิตาลีจัดการคว้าตัวทางด้านซิมิกาสฟูลแบ็กชาวกรีซจากลิเวอร์พูลมาร่วมทัพด้วยสัญญายืมตัว จนกระทั่งจบฤดูกาลในปี สองพันยี่สิบห้า และ สองพันยี่สิบหก เป็นที่เรียบร้อยดับดาทางด้านแบ็กซ้ายทีมชาติกรีซซึ่งย้ายจากทางด้านโอลิมปิกอสมาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์ช่วงซัมเมอร์ในปี สองพันยี่สิบ พร้อมกับลงสนามให้กับทางด้านลิเวอร์พูลไป หนึ่งร้อยสิบห้า เกม แม้ว่าเจ้าตัวจะไม่ได้อยู่ในแผนของการสร้างทีมของทางด้านอาร์เนอร์สล็อตโดยเขายังนับไม่มีโอกาสที่จะได้ลงเล่นในสนามในฤดูกาลนี้กับทางด้านลิเวอร์พูลทั้งนี้แล้วทางด้านซิมิกาสเนี่ยนะเป็นแข้งยางอะไหล่ของทางด้านโรเบอร์สันมาตลอด แต่ในซีซั่นนี้เขาตกเป็นตัวเลือกอันดับ สาม หลังจากการย้ายมาของทางด้านมิลอสเคอร์เคสนะครับนะโดยทางด้านนักเตะชาวกรีซคนนี้มีส่วนร่วมนะครับนะหรือว่าประสบความสำเร็จของทางด้านลิเวอร์พูลมากมายนะครับนะรวมทั้งแชมเปี้ยนลีก เอฟ เอ คัพแล้วก็คาราบาวคัพอีก สอง สมัยกันเลยทีเดียว แล้วเรานำน้ำมาตามชมฟอร์มทางด้านซิมิกาสกับทางด้านโรม่าแล้วกัน ว่าจะไปได้ดีขนาดไหน จะกลับมาเก่งได้อีกขนาดไหนสำหรับวันนี้ผมนำน้ำก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ